ที่พี่เอ็ดดี้กำลัง ตัดขนให้กับสุนัขตัวนี้นะครับน้องมีความพิการขาหลังนะครับแล้วก็ทำให้นอนแช่เยี่ยวแบบนี้นะ ถ้าน้องขนเปียกอยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้เกิดความชื้นสะสมเกิดกลิ่นอับแล้วก็เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดขนสั้นให้กับน้องเพื่อที่จะได้ลดความอับชื้นนะครับแล้วก็ลดแผลกดทับ
บริเวณแผลกดทับ
ไม่งั้นมันก็จะเป็นแผลกดทับได้ง่ายนะครับถ้ามีความชื้นสะสม นะครับแล้วก็ลดความร้อนสะสมในร่างกายด้วยน้องจะได้ไม่ร้อนไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับแล้วก็ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยครับ
ที่ นี่ร้อนจัด
เพราะว่าช่วงกลางวันในอากาศร้อนมากเลยนะครับ
40 องศา ร้อนครับ 40 องศา
มันก็เป็นช่วง ฤดูหนาวอุณหภูมิยังสูงถึง40องศานะครับพี่เอ็ดดี้บอก นี่กด ตัดขนสั้นให้น้องนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูแลได้สะดวกขึ้นด้วย นี่ครับที่เปียกอยู่นี่ก็คือฉี่ของน้องเองนะครับ เขามีผ้าปูให้อยู่นะแต่บางทีมันก็จะ เปียกผ้าไปด้วยนะครับมันทำให้ซึมเข้าสู่
ผ้าเยอะผ้าเยอะ
ผิวหนังและขนของน้องไปด้วยนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนผ้าให้บ่อยอยู่นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องยุงกัดนะครับหรือว่าแมลงวันพวกนี้นะเพราะว่าเขามีวิธีการไล่ยุงแล้วก็ไล่แมลงวันด้วยครับ
มีหลอดไฟไล่ยุง
ที่นี่มูลนิธิเซฟโซนอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นมูลนิธิที่ดูแลสุนัขจรสุนัขพิการ แมวจรแมวพิการรวมกันกว่า600ตัวนะครับ มีคุณกาเบล่านะครับเป็นผู้ดูแลมูลนิธิที่นี่ครับ ท่านใดสนใจจะบริจาคมีจิตเมตตาสนใจจะบริจาคเป็นค่ายาค่าอาหารค่าดูแลสุนัขจรแมวจรที่นี่นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่มูลนิธิได้โดยตรงเลยนะครับ เลขที่บัญชีแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะให้ไว้ที่หัวโพสต์นะครับ ขอบคุณครับ ใจเย็นเลยใจเย็น น้องค่อนข้างนั่นนะครับน้องขู่ก็เลยต้องขออนุญาตมัด ปากไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็มีความพิการขาหลังนะครับน้องไม่มีขาหลังทั้งสองข้างเลย นะครับ ก็จะตัดขนสั้นให้เพื่อลดความอับชื้นที่ผิวหนังและขนของน้องนะครับ เพราะเวลาที่น้องฉี่แล้วเนี่ยมันก็จะมีความชื้นสะสมที่ ตรงบริเวณท้ายนะครับ ตรงหางตรงโคนหางด้วย เจดีก็จะตัดขนสั้นให้นะครับ อันนี้เล็บโค้งจิกโคนนิ้วนะครับทำให้เกิดแผลอักเสบนะครับพี่เอ็ดดี้จะตัดเล็บให้นะครับ เพราะว่าเล็บน้องยาวแล้วก็โค้งกลับมาจิกที่โคนนิ้วของตัวเองนะครับ2 นิ้วเลยนะครับน้องมีความพิการขาหลังนะครับ เหมือนจะโดนรถทับมานะอันนี้ขาขาดไปข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งก็มีความพิการไปเลยอ่ะ ตัดขนให้เสร็จแล้วนะครับ น้องจะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้สบายขึ้นสบายตัวมากขึ้น